สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวอสูรจันทราข้างขึ้นที่1โคคุชิโบนะครับ โคคุชิโบเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นที่แข็งแกร่งที่สุด เชี่ยวชาญวิชาดาบขั้นสูงและมีดวงตา6ดวง แถมยังเป็นผู้ใช้ปานจันทรา โคคุชิโบตอนที่เป็นมนุษย์นะครับ มีชื่อว่าซึกิคุนิมิชิคัตสึ ซึ่งเป็นนักล่าอสูรใช้ปานตะวัน เป็นฝาแฝดกับซึกิคุนิโยริอิจิ นักดาบอัจฉริยะผู้ใช้ปานตะวัน มีความสูงถึง 190 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ มีอุปกรณ์ด้วยกัน 5 ชิ้นนะครับ 1 ครับเป็นฐาน 2 เป็นดาบ 3 เป็นรองเท้า 4 เป็นผมนะครับ 5 ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดคือตัวของโคคุชิโบนะครับ มาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มจากการใส่ขาของโคคุชิโบเข้าไปนะครับ ค่อนข้างที่จะใส่ยากเลยทีเดียวนะครับ ขาเนี่ยครับ ต่อมานำตัวโคคุชิโบที่ใส่ขาเรียบร้อยแล้วนำมาใส่ลงในฐานนะครับ ใส่ให้มันแน่นนะครับ แม้มันจะหลุด พยายามเอามือครับดันที่ฐานเพื่อให้ตัวกับฐานติดกันนะครับ ให้มันแน่น แล้วก็จัดท่าทางให้มันเรียบร้อย แล้วก็จะเป็นดังภาพเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่ดาบลงไปเลยนะครับ ใส่ให้มันเข้าไปในมือนะครับ ต่อมานะครับ ใส่ผมให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ให้มันแน่นๆนะครับ ใส่ไม่แน่นมันจะหลุด นี่